สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะ ใครกำลังอยากได้รถกระบะผ่อนถูกๆ แล้วได้สภาพสวยปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ คันนี้เป็นกระบะอีซูซุนะคะ ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า ตัว เอส นะคะ ปี สองพันสิบเก้า เลยนะคะ คันนี้นะคะ ราคาค่าตัวอยู่เพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ รถกระบะ สี่ ประตูไมล์หลักหมื่นผ่อนไม่ถึง แปดพัน นะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าเอามาให้ชมเลยนะคะ กับคนที่อยากได้รถรุ่นนี้ ขอคนรายได้ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท เช่าซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะคะ ใครที่ตามหาอยู่นะคะ คิดว่าคันนี้คุ้มค่านะคะ กับการที่จะเอาไปไว้ใช้งานนะคะ ในราคาแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่น แล้วได้ถึงปี สิบเก้า เลยนะคะ แล้วก็ไมล์น้อยนะคะ ห้ามพลาด เดี๋ยวเอารถคันนี้ไปใช้ไปดูความสวยความเดิมกันเลยนะคะ ดูจากความใหม่ความสวยนะคะ ก็คือไฟหน้าเนี่ยนะคะ ยังสวยๆใสๆอยู่เลยนะคะ ไมล์ หกหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าได้กระบะตัวเตี้ยนะคะ เอาไปใช้งานคุ้มมากราคานี้นะคะ ราคานี้ถือว่าคุ้มมากนะคะ แล้วมันเป็นสี่ประตู ซึ่งราคาถูกกว่าเก๋งอีกนะคะ ลูกค้า ราคาถูกกว่ารถเก๋งอีกนะคะ ได้สี่ประตูกระบะนะคะ แคบ อ่า กระบะสี่ประตูไปไว้ใช้งานได้เกียร์แมนนวลพร้อมแม็กจัดส่งให้เรียบร้อยนะคะ รับประกันโครงสร้างนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้ ถ้าคุณลูกค้าสนใจคันนี้อยากได้รถนะคะ โทรหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลย หรือใครจะซื้อให้ลูกขับนะคะ แล้วมันผ่อนไม่แพงนะ คันนี้เอาไปใช้งานถือว่าคุ้มค่ามากๆ แล้วก็รถบอดี้เดิมๆนะคะ แค่ใส่แม็กเข้าเพิ่มมาให้เอง แล้วก็ลายแม็กเนี่ยนะคะ เป็นแม็กสีชาลูกค้าไม่ต้องไปเสียตังค์ใส่อ่า ไม่ต้องไปเสียตังค์นะคะ เพิ่มเติมนะคะ ตัวแม็กเนี่ยก็ได้ขอบ สิบแปด นะคะ หน้ายาง สองห้าห้าทับห้าศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ สีชาด้วยนะคะ รถมันคันนี้เป็นตัวเตี้ยนะคะ ไม่มีการดัดแปลงหรือว่าไม่มีการโหลดลงนะคะ เอฟ ซี เน้นเดิม เน้นเดิมนะคะ น่าใช้นะคะ น่าใช้จริงๆนะ เดี๋ยวน้องกระจ๋าจอดรีวิวในซองเลยนะคะ วันนี้ก็คือพื้นที่แออัดเลยนะคะ รถเต็มไปหมดเลย น้องกระจ๋ารีวิวในซองให้ดูเลยนะคะ เกือบใครที่อยากได้นะคะ สวยๆเลยนะคะ มีเนื้อคู่นะคะ มีคนตามหาหรือยังนะคะ มีใครนะคะ อยากจับอยากจองน้องหรือยังนะ อ่ะ ในส่วนของภายในนะคะ ตัว เอส เนี่ย ฟังก์ชันก็ไม่ได้ให้อะไรเยอะมากนะคะ ก็เอาไปขับนะคะ สภาพรถสวยๆ คุ้มๆ นะคะ ผ่อนถูกๆ นะคะ เอฟ ซี เนี่ย ตัวเบาะผ้านะคะ พวงมาลัยเดิมนะคะ ก็ฟังก์ชันเดิมนะคะ รายละเอียดตัวรถนะคะ กลิ่นใหม่ยังอยู่อยู่เลยนะคะ ลูกค้า ไมล์ หกหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะคะ ได้เกียร์ หก สปีดนะคะ เกียร์แมนนวล แต่ว่าเครื่องยนต์หรือว่าตัวแหนบตัวคลัตช์นะคะ เราไม่มีการดัดแปลงเสริมแต่งนะ เปลี่ยนแค่ล้อแม็กมานะคะ เอฟ ซี นี่ มาดูตัวรถได้เลย สภาพเดิมนะคะ แผงประตู ไม่มีช้ำ ไม่มีขูด ไม่มีรอยถลอกนะคะ แผงประตูถือว่าสวยมาก สวยสดมากนะคะ เอฟ ซี ใครสนใจนะคะ กลิ้งกลางโทรเบอร์จ๊ะจ๋าเข้ามานะคะ ตัวรถเดิมนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยว เอฟ ซี ดูคลิปจ๊ะจ๋าแล้วลอง ลองดูว่าคันนี้เนี่ย มันคุ้มหรือเปล่านะคะ คุ้มหรือเปล่ากับราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะ แล้วเป็นสี่ประตูนะปีสิบเก้าขอย้ำนะคะ ไมล์หกหมื่นแปดพันไม่แท้นะคะ ไมล์แท้รถมือเดียวด้วยนะคะ ตัว headroom ก็สวยสะอาดนะคะ ไม่มีรอยแก้ไขดัดแปลงนะคะ ใครที่สนใจคันนี้รายละเอียดก็เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ อยากซื้อรถมือสองเกรด เอ ที่เพชรยนต์ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ สามวันรับรถขับกลับได้เลยนะคะ ตัวรถสวยมากนะคะคันนี้ ทะเบียน สามขอไข่จอจาน สองหนึ่งห้าสาม นะคะ ได้ไปพบกับตัวรถนะคะ สวยนะคะ รายละเอียดตัวรถสวย ได้สีขาวด้วยนะคะ ก็ไม่ต้องไปเสียเงินในส่วนของการเปลี่ยนแม็กเลยนะคะ ลูกค้า เอาไปใช้ได้ต่อเลยนะ แล้วก็ตัว liner นะคะ ก็ไม่มีรอยแตกรอยหักด้วยนะคะ ตัว liner คือรถเนี่ยไม่มีตำหนิเลยนะคะ ลูกค้า ราคาดีมาก ราคาดีมากนะคะ เนี่ยฝาท้ายเปิดนะคะ หรือว่าใครที่กำลังอยากได้หรือตามหาเอากระบะราคาถูกๆไปใช้นะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่น เท่านั้นนะคะ ได้สี่ประตูนะคะ ไปใช้ยังไงก็คุ้มนะคะ คุ้มจริงๆนะ คุ้มมากนะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่น ซื้อสดก็ยังได้เลยคันนี้ ซื้อรถมือสองทันทีนะคะ ได้รถปีใหม่ไม่น้อย ราคา สี่แสนกว่าบาท สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วก็ฟรีดาวก็ได้ด้วยนะคะ ฟรีดาวก็ผ่อนที่ เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะคะ แต่แนะนำถ้าใครอยากดาวก็ได้นะคะ อยากผ่อนถูกๆ สนใจติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์เลยนะคะะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันนะคะ เป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์ อันนี้คือเครื่องยนต์สภาพสดๆเลยนะคะ ลูกค้า เครื่องยนต์สภาพสดเลยนะคะ สภาพเนียนมากนะ เนี่ยตัวคานหน้ากริบๆเลยนะคะ คานหน้าเดิม น็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะ อ่ามีใครถูกใจมีใครเห็นคลิปนี้ขึ้นดันฟีดนะคะ รถกระบะราคาถูกกว่ารถเก๋งนะคะ ก็คือคันนี้แหละนะคะ สภาพเดิมนะคะ คานหน้าเดิม ตัวน็อตเดิมนะคะ แผ่นเพจไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ เนี่ยพลาสติกยังไม่เอาออกเลยนะคะ ความใหม่ความเดิม ความ original นะคะ หนึ่งจุดเก้า ดีเซลนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ดีเซล ประหยัดน้ำมันได้ทั้งสี่ประตู นี่เครื่องยนต์สดๆอยู่เลยนะคะ เครื่องยนต์สดๆใสๆสวยๆอยู่เลยนะคะ ลูกค้า ถ้าสนใจคันนี้รีบโทรเข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋านะคะ แล้วก็ในส่วนของลูกค้าที่ดูอยู่ต่างจังหวัดและสนใจคันนี้นะคะ อ่า สอบถามกันเข้ามาได้ว่าต้องทำยังไงนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ เตรียมเอกสารจ๊ะจ๋ารอที่บ้านเลย มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปหาถึงบ้านนะคะ หรือมีบริการส่งรถสไลด์ให้ หรือใครแบบว่าอยากซื้อให้ลูกชายผ่อนเนาะ อ่า จะได้สร้างเครดิตไปด้วยนะ รุ่นนี้น่าใช้นะคะ ราคาดีด้วยนะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่น เท่านั้นเอง ตัวรถกริบมากนะคะ ไมล์น้อยมากคือเหลือเชื่อว่าราคาแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะ แต่เป็นไปแล้วนะคะ เพชรยนต์มีให้หนึ่งคันนะ สำหรับคันนี้ค่ะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วน้องจ๊ะจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ